สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะต้อนรับเข้าสู่คนละภาษากับโจ้ สปอทไลท์นะฮะ เรา เป็นรายการที่เกี่ยวกับการที่เรามาเรียนรู้เรื่องภาษาถิ่นกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาษาใต้ภาษาอีสานนะฮะภาษาเหนือนะฮะผ่านบทเพลงฮะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเพลงที่ดังมากๆนะฮะของวงมาลีฮวนน่าชื่อเพลงว่าหัวใจพรื้อโฉ้นะครับ หลายต่อหลายท่านยังสงสัยว่า มันแปลว่าอะไรเพราะเป็นภาษาถิ่นนะครับ เนื้อเพลงของเพลงนี้ จะมีภาษาใต้ยากๆหลายคำอยู่นะฮะ แต่ก็ ไม่ยากที่จะเข้าใจเอาคำว่าหัวใจพรื้อโฉ้ก่อนนะ มันก็แปลว่า รู้สึกแปลกๆนะฮะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะฮะเนื่องจากเนื้อเพลงจะบอกไปเจอสาวคนหนึ่งแล้วชอบมันเลยตื่นเต้นอาการนั่นแหละอาการแบบไม่รู้จะพูดยังไงเวลาเจอคนสวยๆหรือว่าเจอคนหล่อๆเดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงนี้กันนะครับแล้วก็จะมาแปล ให้ฟังร่วมกันขออนุญาตออกตัวก่อนนะครับผมไม่ใช่คนใต้นะครับสำเนียงผิดพลาดแปลผิดพลาดกราบขออภัยมาณตรงนี้ด้วยแล้วก็ถ้าท่านมีข้อมูลอื่นๆช่วยพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมอธิบายให้เราด้วยนะฮะโอเค มาฟังหัวใจพรื้อโฉ้กันนะครับแล้วก็มาแปลร่วมกันนะครับเอาเลยนะ ไม่บอก เธอรู้ หรือเปล่า ถึงเรื่องราว ที่ฉันนั้นแอบรักเธอ เพียงพบครั้งแรกตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงเวอร์น้องนี้พี่รักกลมเดียน แปลครับ ไปบอกเธอรู้หรือเปล่าอันนี้ง่ายๆนะ ถึงเรื่องราว ที่ฉันนั้นแอบรักเธอ ก็คือ ไปแอบรักเขาอะนะฮะ เพียงพบครั้งแรกอันนี้แปลตรงตัวตัวฉันแอบจ้องมองเธอ สวยจริงเวอร์สวยจริงเวอร์แปลว่าสวยมากๆนะฮะ สวยแบบ คนนี้แม่งใช่อ่ะแม่งสวยอ่ะคือแบบโคตรโดนเลยประมาณนี้ น้องนี่พี่รักกลมเดียน รักกลมเดียนแปลว่ารักโคตรโคตรรักมากๆโคตรรักเหมือนกันนะ สวยจริงว่าคือสวยมาก คนนี้พี่รักกลมเดียนเลยแปลว่าถ้าสำเนียงไม่ถูกอย่าโกรธผมนะผมไม่ใช่คนใต้ขออนุญาตกลมเดียนก็แปลว่า รัก มากๆโคตรโคตรเลยนะฮะอ่ะท่อนต่อไปฮะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพลงนี้ไม่บอก เธอไม่รู้แน่ อยากเข้าไปแค่ หัวใจเพียงพรื้อโฉ้ ก็แค่ผู้ชาย อยู่เพราะแถมยังอดโซ รักของพี่รักนี้แค่รักยบยบ แปลฮะ ไม่บอก ตรงตัวเมื่อไม่รู้แน่ อยากเข้าไปแค่ แปลว่าอยากเข้าไปใกล้เข้าไปแค่แปลว่าเข้าไปใกล้นะอยากเข้าไปใกล้ๆเขาฮะ หัวใจพี่ยังพรื้โชหัวใจพี่เนี่ยมันตื่นเต้นตื่นเต้นมันยังตื่นเต้นตื่นเต้นมันรู้สึกแปลกๆเหลือเกินนะฮะก็แค่ผู้ชายอยู่เพราะแถมยังอดโซ อยู่เพราะแปลว่าขี้เหร่ นะฮะในเพลงนี้ก็คือผู้ชายขี้เหร่นะฮะไปแอบชอบคนคนหนึ่งคือฉันน่ะขี้เหร่มากเลยนะฮะหน้าตาขี้เหร่เลย รักของพี่ รักนี้แค่รักยบยบ รักยบยบถ้าในเนื้อเพลงนะฮะมันจะแปลว่าแอบรักเขารักยบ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 คือหลบหลบซ่อนๆนะฮะแอบแอบอะไรประมาณนี้นะฮะ ท่อนต่อไปนะฮะ อยากมีใคร สักคน ช่วยผ่อนคลาย ความเหงาความเศร้า ที่ใจ บน ทางเดินว่างไกล ยังไม่มีใคร หัวใจพี่ยังพรื้โช แปลตรงตัวง่ายครับอยากมีใครสักคน ช่วยผ่อนคลายความเหงาความเศร้าที่ใจนะ บนทางเดินกว้างไกลอันนี้ไม่ยาก ยังไม่มีใคร หัวใจเพรียงพรื้โชหัวใจพี่ก็ยังรู้สึกแปลกๆนะครับ เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ดังมากๆของมาลีหัวหน้านะเป็นเพลงนานมาแล้วล่ะ ผมก็เพิ่งทราบคำแปลหลายๆคำจากต้องขอบคุณนะฮะน้องป๊อกเรือนจำนะฉายาเขา น้องป๊อกเรือนจำอยู่ที่ภูเก็ตป๊อกเรือนจำอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะ วันนี้ผมได้เรียนรู้คำศัพท์อยู่หลายคำที่เป็นภาษาใต้นะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับหนึ่งก็คือคำว่าหัวใจพรื้อโฉ้แปลว่าหัวใจมันรู้สึกแปลกๆนะฮะโอ้ยมันแบบเวลาเจอคนที่แบบว่า เราชอบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าหล่อๆอะไรก็ตามแต่สำหรับผู้หญิงนะไม่ใช่สำหรับผู้ชายหล่อๆและคำว่าสวยจริงเวอร์แปลว่าสวยมากๆนะฮะ รักกลมเดียนแปลว่ารักโคตรๆเหมือนกันนะฮะ อีกคำหนึ่งยูเพราะบางคนบอกว่าบอใบไม้นะฮะบางคนบอกพอพานผมผิดผมขออภัยนะผมออกตัวบ่อยๆผมไม่ชำนาญเท่าไหร่ ยูโบรแปลว่าขี้เหร่ นะฮะเป็นคนที่ขี้เหร่ รักยบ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 ก็แปลว่าหลบหลบซ่อนๆนะครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะฮะภาษาใต้ไปหลายคำด้วยกันนะฮะก็หวังว่าก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะฮะแต่ท่านไหนมีคอมเมนต์หรือว่ามีคำอธิบายเพิ่มเติมอยากขยายความในคำที่ผมอธิบายไปแล้วหรือมันเพี้ยนไปบ้างเนี่ยต้องกราบขออภัยท่านช่วยเสริมช่วยเติมมาด้วย ถือว่าเป็นการให้องค์ความรู้กับทุกคนที่ดูคลิปนี้นะฮะนี่คือคนละภาษากับโจ้ สปอทไลท์นะฮะเราจะเอาเพลงในหลาย ๆ ภาษานะฮะมา ร้องแล้วก็มาแปลร่วมกัน เพื่อให้ทุกท่านเนี่ย เรียนรู้คำหลาย ๆคำที่เป็นภาษาถิ่นนะครับ ถ้าวันดีคืนดีอาจจะมีภาษาอังกฤษนะฮะถ้าเกิดว่าเฮี้ยนพอนะฮะโอเค ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมนะฮะช่วยกดติดตาม Subscribe นะฮะแล้วก็ช่วยให้กำลังใจเราด้วยนะฮะจะพยายามทำบ่อยๆนะคลิปแบบนี้ออกมา ขอบคุณนะฮะคอยติดตามในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ